สุขสันต์วันเสาร์ครับทุกท่าน สวัสดีครับ วันนี้เรามีกิจกรรมเบาๆที่บ้านกลางพยอมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงนะครับ และก็ต้องลงทุนด้วยนะครับ เราก็เลย วันนี้จะรื้อคอกวัวที่นี่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี่เลี้ยงวัวหลายตัวนะครับ ตอนนี้ก็ขนวัวไปไว้บ้านแล้วนะครับ ก็เลยจะรื้อคอกวัวที่นี่ ไปทำไว้ที่โคกหนองนาที่บ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะรื้อตรงไหนบ้างนะครับ ก็อย่างน้อยตรงนี้คอกไก่นะครับ จะรื้อนะฮะ นี่ครับคอกไก่ชัดๆนะฮะ เมื่อก่อนนี้เลี้ยงไก่เยอะนะฮะ ตรงนี้ก็ยุ้งข้าวนะครับ ยุ้งข้าวนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ยุ้งข้าวยังสมบูรณ์อยู่นะฮะ ส่วนตรงนี้เป็นคอกวัวนะฮะ คอกวัวนี่ต้องรื้อวันนี้เลยนะฮะ รื้อ โอ้พุ่มใส่ว่ามาควบคุมดูแลคือไม่เฮ็ดเวียกซอย นี่คอกวัวฮะ ตัวได้ใส่ได้เก็บมันบ่ มีแต่สังกะสีใหม่เบิดเลยเด้นี่ที่เขาซื้อมานี่ เออ นี่ก็ เออมาสอดมา เออ อย่างน้อยก็ประหยัดงบไปหลายเติบนะ ตัวนี้มันแข็งแรงอยู่พงตัวนี้มันแข็งแรงอยู่ ส่วนนี้ก็เป็น คอกเฟืองฮะ คอกฟางเก่านะครับ ก็ต้อง รื้อออกนะครับ ตรงนี้เราก็เหลือเฉพาะเสาไว้นะฮะ เพราะเสาเรา ใส่ตอหม้อไว้ด้วยนะครับ ยังไงเราก็จะใช้ประโยชน์อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยดู กันเกลาเขาโตครับเขาจะใช้ประโยชน์ยังไงนะครับ อาจจะ ถมที่แล้วทำเป็น ห้องสันทนาการอะไรก็แล้วแต่เขานะครับ ส่วนไม้นี่ก็จะ เอากลับบ้านนะครับ ไม้นี่รื้อมาจากบ้านเลขที่ แปดสิบทับหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อก่อน ก็จะมีทีมงานอยู่นะครับ ก็รื้อลงนะฮะ เดี๋ยวขนกลับบ้านวันนี้นะครับ นี่เป็นเครื่องที่พอเหลืออยู่นะครับ ส่วน ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ ถูกปลวกกินไปบ้างแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ฮะ นี่ก็เริ่มลงมือแล้วครับ
มามานี่เปียง นี่ปลากันนะมั้ยเดี๋ยวนะ
วันนี้รื้อให้หมดนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็ค่อยเอารถมาขนนะครับ
สตาร์ทมีอะไรบ้าง
ตัดเลยตัดเลย
นี่ครับเด้อ
เออตัดตัดตัด อืมตัดจำๆก็ได้
เปียกเบิด
กกลำดวนหลายแห่ง ส่วนอีกจุดหนึ่งที่จะรื้อก็จะเป็นที่นี่ครับ นี่คือโรงงานเฟอร์นิเจอร์ของกลุ่มวิสาหกิจ และรูปไม้เก่าบ้านกลางพยอมนะครับ ที่จะต้องรื้อออกนะ รื้อเอา ไม้เอาอะไรมาใช้ประโยชน์ครับ ก่อนหน้านี้ก็เก็บไปบ้างแล้วนะครับนี่ฮะ รื้อออกให้โล่งนะครับ เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ นอกนั้นก็จะมี พวกเครื่องต่างๆที่รื้อออกจากบ้านเลขที่ แปดสิบทับหนึ่ง นะครับก็จะเก็บไว้นี่นะฮะ ก็จะขนไปใช้ประโยชน์ครับวันนี้ เดี๋ยวไปสู่โคกหนองนากันครับ ยังเกาะ เออ เดี๋ยวพอรื้อเสร็จเราก็จะปลูกต้นไม้ครับ ไหวบ่ละพุ่มไหวบ่ละพุ่ม ไหวบ่ บ่ไหวก็ลงมาพักเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวจะ สวยๆลุงจะไป เบิ่งกงไม้ละครับกันเก่ามานำ เดี๋ยวรื้อตรงนี้ออกเสร็จนะครับเราก็จะปลูกต้นไม้นะครับอาจจะเป็นไม้ผลนะครับ ทุเรียนบ่วะเนาะ แก่ตัวทุเรียนจากต้นสองต้นเนาะ เออเอา ฮะ เออคูณขึ้น ที่เห็นนี่นี่คือเครือบกมวยนะครับ เก็บไปโชว์นะครับเครือบกมวยนะครับ นี่ฮะ ลงมาตรงนี้นะครับ นี่ฮะ นี่คือเถาวัลย์นะครับ เนี่ยฮะใช่หมดนะครับเนี่ย เถาวัลย์นะครับ เนี่ยเก็บไว้ฮะเก็บไว้ เชือกมัดฟางนี่มีประโยชน์มากนะครับนี่มีประโยชน์อะไรเนี่ยเดียน ดีเออดีขนาด มัดกล้วยใหม่มัดกล้วยใหม่ดีแห้ง เดี๋ยวไอ้ไอ้นี่มันอันนี้มันพังหมดหรือยังนี่ เดี๋ยวไปกลางเนี่ยเด็ด เด็ดเอาไปกลางเนี่ย ลมเนี่ย มันพังบ่ อยู่บ้านนี่ว่าต้องใส่ปุ๋ยอยู่นี่ใส่เข้าไปครับ คอกวัวนะครับวันนี้รื้อนะฮะ ก็กิจการเลี้ยงวัวที่นี่ก็จะ ยุบไปนะครับก็จะ ไปเลี้ยงที่บ้านแล้วครับ บอกให้รู้ว่านี่เรารื้อบ้านนะครับ รื้อบ้านเพื่อจะย้ายไปอยู่ บ้านเกิดนะครับ ไปอยู่โคกหนองนานะครับ นี่เป็นหญ้าเลี้ยงวัวที่ผมเคยปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะให้ แถวแถวนี้นะฮะมาเอาไปเลี้ยงวัวนะครับ ระวังเด้อระวังเด้อ
โอ้ไปลาน
ลุงแล้วว่าไขมากเมืองอุบลมากินเนื้อย่างเล่นแล้วมาเฮ็ดเวียกพร้อม ลุงก็สิจ่ายค่าแรงแล้วเว้ย มันก็สิได้ไปโรงเรียนเงินไปโรงเรียนแล้วเว้ยแนวนี้
โรงเรียนที่จะไปไปแล้วครับ
บ่ ก็มีพี่น้องผู้ลางคนเพิ่นก็ห่วงลูกเด้ยันบ่ได้เรียนหนังสือนะโอ้ยจักสิห่วงหยังบ่ เอาชีวิตให้มันรอดก่อนนะ เรื่องเรียนเป็นมันหาความรู้กันได้อยู่อย่าไปฝ่าวฟังหลาย จักสิว่าแนวใด อ้าวแล้วแต่เพิ่น
จากพวกงู ทำไมมันปลาก็บ่อยู่เลย
ตัวนี้ตัวนี้ มันปลาเว้ย
เนี่ยตัวนี้แกมา
มันปลาหรือไม่แดง
มันปลาเจ้าแกมาแต่ฝุ่นเด้
บ่
บ่ได้เลียอยู่นี่นะ
บ่แดงก็ไม่ดูด้วยนี่
ฮะ
ไม่ดูไม่ดู
ไม่ดูบ่
เออไม่ดูตัวนี้ไม่ดู
ดูนั่นเนี่ย
บ่ไม่ดูมันบ่ถึงใจมันเนาะ
ปลาดูแม่นปลาดูเออ
ไทยอยู่นอกเพิ่นบ่ไทยเนี่ย
นี่เป็นไม้ประดูนะครับไม้ประดูก็ไม่อยู่นะครับเจอปลวกก็ไม่ดูนะ แต่ที่โชว์วันนี้ก็คือ เฮิร์นว่าน้ำแมงหน่อยเนาะ แมงหน่อยจะเป็นขี้สูตรมันไหม
อืม
เป็นน้ำแมงหน่อยนะครับเดี๋ยวเอาน้ำหวานแมงหน่อยมากินกันนะครับมื้อนี้นะครับ
เอาไปให้งูเอาหวานมัน
ก็เรา
บอกเพิ่นบอกบ่
ยัง เอาเดี๋ยวไปจังให้เขาไปเขาสอมเอายังอ่ะ
ไปใส่ห้ำให้งูเอาอาหารให้งู
เออแม่น
อันเพิ่นบอกเพิ่นเก็บเอาตัวใดเพิ่นบอกให้เก็บเอา
ไป หาม
ใช่นี่บ่ตัวนี้ล่ะ
เออจะเอาที่หลัง
ยกก็เลยตัวนี้
โอ้ยโจมขึ้นเลย
ฝุ่นมันสิเข่าเด้
มันก็บ่โจมขึ้นมานี่เอาน้ำมันก่อนเนาะ
เออเอาน้ำเอาน้ำมันก่อนนี่
เอาที่ลงตัวเอาเนี่ยอะไรน้ำมันเลย
อันนี้
ฝีมือ ใครได้
แม่นอยู่
แม่น
ยกเอา
บ่มีบ่มีหยังบ่เนี่ยฮะ
บ่
บ่มีไหม อืมขันเอาน้ำมันก่อนนั่น
มันก็ว่ามันนี่จะอยู่เอาแม่
อุ้ยบ่แล้วเนาะ
บัวมาตากเอาเปรียม
นี่ยังสิ
แม่น
แม่นเบิดล่ะ
ตอนนั้นลูกมัน
เออ
เอาลูกด้วย
น้ำมันหน่อยสุดยอดเด้มันน้ำผึ้งนี่
เดี๋ยวมาเปรียบมา
มันเป็นท้องมัน
เออ
นี่มันก็น่าว่านี่มันก็น่ะ นี่มันก็น่ะเป็นด่างบ่แม่นบ่ แท้มันไปเป็นน้ำมัน
น้ำ
ฮะ
น้ำเบิดแล้วเนาะ
น้ำมันข้างล่าง
เออ
จะเป็นน้ำเบิดแล้วเนี่ย
นี่นี่ตัวดำๆนี่น้ำ
เวลาเขาเลี้ยงมันต้องเลี้ยงสิเด้ เขาเลี้ยงอยู่ได้นี่แต่ว่าเนี่ยบ่ได้เลี้ยงมันธรรมชาติเลย
มีเพิ่มบ่
สมแล้วเนาะเขามีขี้มัน
ข้างล่างหัวน้ำมัน
อืมนี่
นี่นี่ตัวนี้
นี่บ่
แม่น้ำบ่เออ
ตัวน้ำมันเลยนี่
นี่ไงเออ
ไปที่ไปบนที่ร้านแม่นกว่า
เปียเปียมาเปีย
แม่นกว่า
สมหวาน
เปียมา โอ้
แม่มันกวน
กินครับ
นั่นสีขาดเป็นอย่างนี้ก็ได้เว้ย
อืม
ไปเก็บไปยกไปให้ไปมึงไปเฮ็ดเอาไป
เดี๋ยวเราเห็นไง
เอ้ามึงบ่เฮ็ดหยังมึงเดี๋ยวนี้
เราบอกกินอ่ะ
เอาเอาเอา
ความลอย
อืม
ความลอยของเปรม
ดูบรรยากาศหลังรื้อเสร็จครับ ก็ เดี๋ยวขนกลับบ้านครับ ส่วนที่นี่ก็จะปลูกต้นไม้นะครับปลูกไม้ผลนะครับ ไม้ตัวไหนที่ปลวกกินเยอะใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็เผาครับ เมื่อกี้ ผมออกไปข้างนอกแป๊บเดียวนะครับดูฮะ <laughs> ก็เลยต้องขยับนิดนึงฮะ เครื่องมวยนี่บ่ต่ำกว่าสิบปีนะครับ กว่าจะใหญ่ปานนี้นะครับ เสียดายครับ ส่วนหญ้าพวกนี้ก็เดี๋ยวตัดเอาไปชำครับ ที่บ้านนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขนแล้วครับ สั่งรถมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปรื้อหลังต่อไปครับ เป้าหมายต่อไปคือที่นี่ครับ หรือเหลือเสาไว้นะครับเหลือเสาไว้
สมัยไปคิดเน็ตมันบอก รุ่นนี้ละบอกที่สองเม็ด
เดี๋ยวรื้อที่นี่ครับ
ว่าไอ้ทุ่งน้ำน่ะ
ให้พิงถอนวิ่งถอนเออ ไม่ทั้งทั้งมันผูเนี่ยล่ะ แต่ว่าบันไดไม่ต้องห่วงดอกบันไดไม่พันชาติสบายสบาย
ว่าสบายหันบลก
เออ
มันไหนบ่เท้าบ่ลม
ตรงนี้เมื่อก่อนใช้เป็นคอกฟางนะครับเก็บฟางสำหรับเลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็มีบางช่วงที่ฝนหนักๆก็จะเอาวัวมาไว้ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ
กันดีตัวมันเข่าจัก
ตอนนี้เรารื้อกลับนะครับเราจะรื้อไป สร้างที่โคกหนองนา โนนนาใหญ่ของน้องเงินเกลานะครับ นี่ก็ ฮะ ทั้งๆเป็นไง
มันสอดซ่อมบ่ซอดใหม่ๆหลายๆ
ใบไม้นะครับข้างบนมีแต่ใบไม้นะครับ ดูบรรยากาศการรื้อและการเคลียร์ใบไม้ออกมานะครับ ตะกี้ให้เด็กหน่อยมันขึ้นไปล่างลงมาเลยตะกี้ ตัวกูแล้วบางหน่อยมันตัวกูแล้วนี่ มันว่าเสียมากินเนื้อย่างซื้อมาเฮ็ดเวียกพร้อมนี่ เมื่อใดต้องปรับมันได้นี่ ว่าเสียมากินเนื้อย่างมา กินขนมมาซื้อเนี่ยมาเฮ็ดเวียกพร้อมนี่ต้องปรับมันนี่ต้องปรับมันนี่นี่ พนักงานเคลียร์ใบใหม่ ตอนนี้มาถึงมุมนี้แล้วฮะ วันนี้เรารื้อทั้งหมดสี่หลังนะครับนี่คือหลังที่สองนะครับ
มาเลยแสดงสิตีให้ไหม
พรุ่งนี้ก็ขนย้ายกลับบ้านนะครับ
แสดงมากตีให้ไหม นี่มาสิตีให้ไหม
ทีมงานขันแข็งนะครับ แห้งเอาลงเลยแห้งสุดบ่เรื่องไหน ต้องรื้อครับเพราะถ้าไม่รื้อเนี่ย อาจจะพังหมดครับ ปลวกทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะเหลือไว้แต่เสานะครับแล้วก็ถ้าจะใช้ประโยชน์ก็จะทำเป็นโครงเหล็กนะครับ
แนวไหนไปใช้ สั่งก็ได้
ดูเอาแล้วกันครับว่าปลวกแรงขนาดไหนนะครับ นี่เป็นไม้ หน้านิ้วครึ่งนะครับนี่ นิ้วครึ่งสองนิ้วเลยนะครับเนี่ยนะ นะครับเนี่ยฮะดู นี่ปลวกครับ สองคูณสี่นะครับสองคูณหานะครับ เนาะสองคูณหาเนี่ยเนาะ นิ้วครึ่งคูณหาหน่อยเนาะ เนี่ยนิ้วครึ่งคูณห้านะครับประมาณนี้นะครับ หมดนะไม่เหลือ ดูครับว่าไม้หน้าขนาดไหนครับ เกลี้ยงครับ
ขึ้นเลยยางพูด
ต้องรื้อครับ
แล้วของหยาดแถลงตกลงมาได้ยังนี่
ใกล้จะสำเร็จแล้วครับจุดที่สองนะครับ
ยื้อเอาได้ยังนี่ บ่
ที่นี่จะรื้อเอาให้หมดนะครับเหลือเฉพาะเสานะครับ
ยื้อเอาได้ยันตกลงมา
ถ้าจะทำใหม่ก็ค่อย ใช้โครงเหล็กนะฮะ
หนีได้ลูกหนีได้
ไหล หัวกักกักอยู่นี่
เสร็จจุดนี้ก็ไปต่อที่จุดที่สามกันนะครับ
ของขาเงินหุ่นปั๊บ